ศาลรับฟ้องแล้ว บอสณวัฒน์ปะทะอนุทิน ปมหมิ่นประมาทวิจารณ์โควิด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การฟ้องร้องธรรมดา แต่มันคือศึกเดือดระหว่างคนดังสองขั้วที่ถูกพูดถึงไปทั่วโซเชียล ล่าสุดศาลมีคำสั่งรับฟ้องแล้ว งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ต้องตามต่อ กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่อบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีนางงามชื่อดัง ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศข่าวใหญ่ ว่าศาลได้มีคำสั่งรับฟ้องคดีหมิ่นประมาทต่อนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยต้นเหตุของคดีนี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา บอสณวัฒน์เคยโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลด้านสาธารณสุข ซึ่งในเวลานั้น นายอนุทินได้ยื่นฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทจากการวิจารณ์ดังกล่าว ล่าสุด สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา บอสณวัฒน์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อัปเดตความคืบหน้าระบุว่า นายอนุทินฟ้องหมิ่นประมาทผม เรื่องวิจารณ์โควิด ศาลยกฟ้องแต่ท่านอุทธรณ์ต่อ พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่า คนสาธารณะวิจารณ์ก็ไม่ได้ ศาลบอก มูลเหตุไม่เพียงพอ ท่านนายกก็สั่งให้ทีมอุทธรณ์จนศาลรับเข้าสู่กระบวนการสืบสวน เรื่องแค่นี้ผมอยากให้ท่านเอาเวลาไปช่วยประชาชนให้มากกว่านี้ครับ โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นกระแสทันที ชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลายคนต่างแสดงความเห็นทั้งเห็นใจ และตั้งคำถามถึงการใช้สิทธิทางกฎหมายในกรณีนี้ โดยมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ ศาลรับฟ้องคือมีมูลจริง บอสพูดแรงแต่พูดจริง หลายคนคิดแบบเดียวกันแหละช่วงโควิด อยากเห็นความยุติธรรม ไม่ใช่แค่คนมีอำนาจฟ้องได้ฝ่ายเดียว บอสใจถึงมาก กล้าออกมาพูดแบบนี้ต้องมีของจริงแน่ ถ้าแค่แสดงความคิดเห็นแล้วโดนฟ้อง แบบนี้คนจะกล้าวิจารณ์ไหม อยากให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆ บ้านเมืองจะได้ไม่วุ่นวาย ศาลรับฟ้องแล้ว รอดูผลสุดท้ายเลย งานนี้ไม่ธรรมดาแน่ บอสโดนฟ้องอีกแล้ว แต่ก็ยังยิ้มได้ คนจริงไม่กลัว เห็นต่างไม่ผิด แต่อย่าถึงขั้นใช้กฎหมายปิดปากกันเลย ขอให้ความจริงปรากฏ ไม่ว่าฝ่ายไหนผิดหรือถูก ขอแค่ยุติธรรมเท่านั้นพอ ในสังคมประชาธิปไตย คำว่าวิจารณ์กับหมิ่นประมาทมีเส้นบางๆกั้นอยู่ แต่สิ่งที่เราควรยึดไว้คือความจริงและความรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง เพราะคำพูดมีพลังมากพอที่จะสร้างหรือทำลายใครได้ในพริบตา